ไอ้เหี้ยเพื่อน เดี๋ยวมึงรู้จักไอ้สัตว์
สองชั้นไม่มีใครชาร์จก็ลงมาเล่นข้างล่างเลยอย่าทำตัวทุเรศ
ฮัลโหลครับ ไอ้เหี้ย ชุดเต็มเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมึงยิง
ครบกูด้วยนะ ได้ยินมาเพื่อนอุ้ยชุดเต็มไม่มี
ขอยาหน่อยวิ่งไม่ได้แล้ว
เกาะเขียวมันดีป่ะเพื่อน
ไม่มียา
นะฮ
ขอัยาหน่อยฮัลโหล
ลโหล เกาะเขียวมันดีป่ะ
เหี้ยบวกอีกแล้ว
กลัวลงนะ ได้กูไม่มีของเล่นแล้วไอ้เหี้ย โบกมันสักทีเลยเพื่อนเลิฟ มึงเปิดให้กูดิเดี๋ยวกูขึ้นไปหาเพื่อนไอ้เหี้ยได้ยินปะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นไปหาเปิดให้กูหน่อย โอเคโอเค เดี๋ยวกูกำลังลงแล้วชุดเต็มนะ พอเลยนะเพื่อนนะ ไหวไหม ไหวไหมเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยมึงว่ากูจะรอดปะเพื่อน อ่าไอ้เหี้ยนี่ดูถูกกูเว้ย เหี้ยล่างสองตัวเลยบ้านมึงอ่ะเฮ้ยเพื่อนเลิฟตีนะครับตีนะครับตีนะครับฮัลโหลครับ
นี่นะครับนี่นะครับ
ตีนะครับตีนะครับ ไอ้เพื่อนกูจะรอดปะเพื่อนเลิฟ
ฮัลโหล ฮัลโหลลูกซอง
ต้องรอดนะ
อ่านี่เป็นลูกซองใช่ไหม
พี่น้อง พี่น้องมึงยิงครบให้กูด้วยเด้อ
อ๋อใช่ ความใจอยู่ตรงนี้
โอ้โห ลางมึงสองตัวเลย
ยูยูจะพูดคำหยาบได้ไหม
พูดคำหยาบก็ได้ก็ได้
เออ มันวิ่งไปบ้านตู้เย็นแล้วเพื่อน
ไอ้ไม่ชอบคนพูดคำหยาบเลย
ไอ้เพื่อนเปิดเลยเปิดเลยนะกูวิ่งขึ้นไปแล้วมึงลองมารับกูเลย
ไอ้เหี้ยแม่มึงว่าง
มันเกิดตัวหนึ่งนะ ลงมาดิลงมาปุ๊บเอ้ยจะโดนว่ะ เปิดเลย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  โอ้โหที่อยู่มึงอบอุ่นแน่ อบอุ่นจังเนาะไอ้เหี้ย สวยสวย กูมีกล้องด้วยไอ้เหี้ยอย่างเท่เลยอ่ะกูเอากล้องลงมาด้วยเว้ย ส่องมันเลยอ่ะ อุ้ยตกใจ ฮะ ยาอยู่เด้อเพื่อนเด้อ จะได้อะไรบอก จะได้อะไรบอกกูเด้อ เฮ้ยมันชกมันชก ล้างตัวหนึ่งเด้อ เพื่อนเป็นไรอะเพื่อนเป็นไร
ถือมีดมาฟันเลยเหรอวะ
อุ้ย มึงตีกูมาเพื่อนมึงตีกูมา
โหดโพด
โหดโพดเด้อโหดโพดเด้อพี่น้องเด้อ
โหดโพดเด้อโหดโพดเด้อพี่น้องเด้อ
รู้จักแบดบอยปะสัตว์ รู้จักแบดบอยดมของ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เจ็บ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 แท้แท้ รอมันดิเพื่อนไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยไปไหนดิกูจะนอกเองเพื่อน มารถไอ้สัตว์มารถมารถอ้ายิงตายก็มารถไอ้เหี้ย ไม่รู้เหี้ยซะแล้วเพื่อน โอ้ยกูตายเพื่อน โอ้เพื่อน เหี้ย มันนั่งใส่กูเลย มันนั่งสิ เออ อัดคลิปอยู่ <laughs> ตึงนะตึงนะตึงนะ
เฮ้ยแก้ผ้าวิ่งเหรอวะ เฮ้ยไปใส่เสื้อผ้ากันดิ
ตายปะครับเพื่อนเลิฟ ตายปะครับ อุ้ย แต่มึงกระโปกอย่างเลยอ่ะ <laughs> กูล่วงกูล่วงก่อนเลยนะจะบอกให้ ถือว่าวอร์มมือแล้วกัน ไอตีนะครับตีนะครับ
ตีนะครับตีนะครับ
เป็นหน้ากูตัวหนึ่งเพื่อน ยิงไงดิ ล่อง อุ้ย เพื่อนเอาอีเอาดิไอสัตว์เอ้ยตายตายบ้านมึงอะ ตายบ้านเขาอะ
โอ้โหมาลากา
โอ้โหไปก่อนละกัน
เจอกันละ
ไปก่อนละกัน
กันละ แม่นางตูดสวยจัง แม่นางทำอะไรเอ่ยแม่นางเอ้ย
ฮัลโหลบ้านครับใครอยู่ไหม
แก้ว
อะไรนะอยู่บ้านของฉันใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปอยู่ชั้นสามได้ปะ เออ นี่ไงเราเราเดี๋ยวเราจะก่อสร้างชั้นสามขึ้นมา เฮ้ยอย่ายิงอย่า
อูแตกหนึ่งอูแตกหนึ่ง
โอ้ยปากแซบแถวะ กูเบื่อแล้วว่ะเพื่อน มึงได้ยินกูไหมกูเบื่อแล้วเพื่อนเหรอครับ เออจบแล้วไอ้เหี้ย
กูอยากเจอไอ้โชคไอ้โชคยังไง
เฮ้ยเพื่อน love กูเกิดใต้บ้านมึงไอ้เหี้ยเพื่อน love มาเปิดให้กูหน่อย
โชคแม่มึงอะ น้องโชค
ฮัลโหล
น้องโชคไอ้เหี้ย
เป่ายิงยังยิงยังกระเป๋ายิง
ไอ้โอมโอมโอม ตัวมาด้วยให้เพื่อน
เออวิ่งมา
ตัวมาด้วยมีตัวมาด้วย
thank you thank you
เฮ้ยมีตัวมาด้วยไอ้เพื่อน ปล่อยมาเพื่อน เออเราต้องรอดด้วยกันเพื่อนโหล
มึงจะเคาะอะไรนักหนาไอ้สัตว์ มึงจะดูจอหาแม่มึงเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวง
มึงคิดว่าเป็นกองเหรอไอ้เหี้ย
ตายแล้วแป๊บตึงแป๊กตึงแป๊ก
ดักดักดักไว้ได้ดักไว้ได้ สองตัวได้ป่ะเพื่อนกูไม่มียาโหล เฮ้ยถอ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 ย
เฮ้ยอย่าตีกันอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
กูไม่มียาขอยาหน่อยยายายา ดูเหี้ย สวย บักลนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยถึกโถมปันนี่ เอ๊ะตายไว้ กูไม่เป็นกระสุนเลย ดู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 เลยดูเลยดูเลย
คุยอะไรสัตว์เขาไม่ได้ไอ้เหี้ย
คุยอะไรสัตว์เขาไม่ได้ไอ้เหี้ย
โคตรเยอะเอ้ย
โคตรเยอะเอ้ยทุย
ต้องฉันเนี่ยต้องกระทืบ
ต้องฉันจะกระทืบอ่ะ
ควยบนเขาขยันเคาะจังวะยัดแม่
ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะเนี่ย
เห็นกูเป็นกองเคาะจังเลย
เฮ้ยหมูข่าวเอ้ยมึงเอามาเล่นทำไมวะ